สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสาระดี กีฬาเด็ดครับ ใน EP นี้เราจะนำเสนอคอมเมนต์แฟนบอลทั่วโลกที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อ ผลการแข่งขันของคู่นี้ทาจิกิสถานนะครับท่านผู้ชม ชนะดวลจุดโทษต่อ UAE ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ทาจิกิสถานก็เพิ่งจะผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพได้สำเร็จนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ก่อนจะคว้าอันดับ 3 ของกลุ่ม A เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย มาพบกับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือว่า UAE โดยการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ทาจิกิสถานเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำก่อนจากวาฮัดฮาโฮนอฟในนาทีที่ 30 ทาจิกิสถานมีวี่แววว่าจะเข้ารอบอยู่แล้ว แต่ช่วงทดเจ็บครับโดนตามตีเสมอจาก คาลิฟามูบารัก ในนาทีที่ 90+6 คู่นี้นะครับทดเวลาบาดเจ็บ 7 นาทีทำให้2ชาตินะครับต้องไปดวลกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่มีทีมไหนยิงประตูกันเพิ่มได้ ต้องตัดสินหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ ผลปรากฏว่านะครับทาจิกิสถาน ทำได้ดีกว่า เอาชนะไป 5-3 เส้นทางในรอบต่อไปนะครับไปรอผู้ชนะ ระหว่างอิรักกับจอร์แดน ท่านผู้ชมครับทาจิกิสถาน ได้ทำการเซอร์ไพรส์ชาวเอเชีย เนื่องจากทีมนี้นะครับเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดลำดับ 2 รองจากอินโดนีเซีย ซึ่งใน 4 ปีก่อนครับเวียดนามก็ทำได้สำเร็จเช่นกันครับเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ท่านผู้ชมครับเรามาฟังความคิดเห็นกันเลยครับว่าแฟนบอลทั่วโลกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไร เริ่มต้นจากความคิดเห็นท่านที่ 1 นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่น้องทาจิ สำหรับชัยชนะฉันมาจากอุซเบกิสถานทาจิกิสถานบาเพส ท่านที่2นะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า อัลฮัมดูริยาขอแสดงความยินดีกับแฟนทาจิกิสถานทุกท่าน มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับเป็นชาวอุซเบกิสถานเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อุซเบกิสถานทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรานะพี่น้อง ความคิดเห็นลำดับต่อมาทำได้ดีมากทาจิกิสถานความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นพี่น้องชาวทาจิกิสถานนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องชาวอุซเบกิสถานสำหรับการเชียร์การส่งแรงใจและการสนับสนุนพวกเราเราจะจดจำสิ่งนี้ไว้และจะตามคุณไปอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจกับพี่น้องทาจิกิสถานฉันมาจากอุซเบกิสถานและเฝ้าดูช่วงต่อเวลาพิเศษทั้งหมด มาถึงความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศอิรักได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศที่2ที่ได้เข้าผ่านไปในรอบ8ทีมสุดท้ายยินดีด้วยทาจิกิสถานจากอิรักมาถึงความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นแฟนบอลจากประเทศอิหร่านได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่ชาย จากประเทศอิหร่าน ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับเป็นแฟนบอลจากประเทศอียิปต์นะครับ ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติทาจิกิสถานเราก็เชียร์คุณเหมือนกัน จากอียิปต์ ช่วงนี้นะครับจะเป็นแฟนบอลทางฝั่งของ ตะวันออกกลางเยอะนะครับ มาถึงความคิดเห็นท่านต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่านั่นเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งของทาจิกิสถาน ครั้งแรกใน AFC Nation Cup และผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศยินดีด้วยมาถึงแฟนบอลจากประเทศรัสเซียนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทาจิกิสถานเล่นดีมากยินดีด้วยจากรัสเซีย มาถึงความคิดเห็นจากแฟนบอลประเทศซีเรียนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอบคุณพี่น้องทาจิกิสถานนับพัน ความสุขของพวกเราเกินจะพรรณนาจากซีเรียนะครับ มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า พวกเราชาวอาหรับต่างชื่นชมและยินดี พร้อมกับเต้นรำเพื่อชัยชนะของชาวมุสลิมทาจิกิสถานเหนือไซออนิส UAE ความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันเชื่อว่าทาจิกิสถานและอิรักจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเอเชียนคัพมากกว่าเกาหลีคำทักทายจากอินโดนีเซีย เราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์ในครั้งต่อไป มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับขอแสดงความยินดีกับทาจิกิสถาน ลูกชายพี่น้องของชาวอิรักที่เอาชนะสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ได้ มาถึงความคิดเห็นจากแฟนบอลประเทศเยเมนนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทาจิกิสถานของเราด้วยฉันดีใจแทนคุณจากเยเมนสุดยอดเลย มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลอิรักนะครับทาจิกิสถานพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นทีมที่ดี มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลจากแอลจีเรีย ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทาจิ ที่เอาชนะไซออนิส น้องชายของคุณจากแอลจีเรีย ยินดีด้วยกับพี่น้องชาวจีกิสถาน มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยินดีด้วยพี่น้องชาวจีกิสถานของเราคุณทำให้มุสลิมทุกคนมีความสุข มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลจากประเทศจอร์แดนนะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติสาธารณรัฐทาจิกิสถานขอแสดงความยินดีพี่น้องมุสลิมของเรา ความคิดเห็นต่อมานะครับเป็นแฟนบอลจากประเทศอิหร่านได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะชาวอิหร่านฉันกำลังดูการแข่งขันทั้งหมดเพื่อเชียร์ทาจิกิสถาน ฉันกำลังดีใจว่าคุณจะได้เข้ารอบแบบไม่ต้องเหนื่อยที่ไหนได้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว UAE มาตีเสมอในนาทีสุดท้ายและฉันก็ดีใจที่คุณเตะจุดโทษชนะพวกคุณสมควรได้รับชัยชนะในนัดนี้ขอแสดงความยินดีด้วยจากอิหร่าน มาถึงความคิดเห็นท่านต่อมานะครับมาจากประเทศอิหร่านได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทาจิกิสถานเกมนี้น่าตื่นเต้นมากและคุณสมควรได้รับชัยชนะครั้งนี้ฮานานอฟเก่งมากยินดีด้วยพี่น้องจากอิหร่านนะครับมาถึงความคิดเห็นท่านต่อมาจากประเทศเกาหลีได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าผู้เล่นทาจิกิสถานเล่นอย่างกระตือรือร้นในสนามราวกับว่าพวกเขากำลังทำสงครามฉันคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศมาเลเซียได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทาจิกิสถานกำลังสร้างประวัติศาสตร์ขอแสดงความยินดีด้วยนะพี่น้องชาวทาจิกิสถานจากมาเลเซียครับ มาถึงแฟนบอลต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะชาวเคิร์ดชาวอิหร่านหัวใจฉันเต้นแรง เพื่อทาจิกิสถานทุกวินาทีของเกมยินดีด้วยนะครับที่คุณคว้าชัยชนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับจากประเทศอินโดนีเซีย ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับชาวทาจิกิสถานคุณเล่นได้ดีมากหวังว่าปีนี้คุณจะคว้าแชมป์เอเชียนคัพนะ จากอินโดนีเซีย มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับทาจิกิสถานฉันมาจากสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เป็นชัยชนะที่สมควรแล้วและฉันหวังว่าคุณจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับเป็นแฟนบอลทาจิกิสถานซึ่งได้แสดงคำขอบคุณชาวอิหร่าน ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอบคุณพี่น้องชาวอิหร่านของฉันสำหรับการสนับสนุนเพิ่มเติมพวกเราทาจิกิสถาน ก็จะสวดภาวนาเพื่อทีมของคุณด้วย ชาวเปอร์เซียจงเจริญอิหร่านจงเจริญ มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะชาวปากีสถานประเทศปากีสถานรักพี่น้องทาจิกิสถานของเราพวกเขาสมควรที่จะชนะการยิงจุดโทษแบบนี้และพวกเขาเล่นดีตลอดเกม มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าไม่ได้เป็นการดูหมิ่นแต่อย่างใด แต่นั่นเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดยินดีด้วยทาจิกิสถานจากอุซเบกิสถาน มาถึงความคิดเห็นลำดับต่อมานะครับเป็นแฟนบอลชาวอัฟกานิสถาน ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับชาวทาจิกิสถานฉันมาจากอัฟกานิสถานฉันมีความสุขมาก ฉันดีใจมากทาจิกิสถานขอแสดงความยินดีด้วยนะ จากประเทศเพื่อนบ้านของคุณอัฟกานิสถาน มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าทีมชาติไทยต้องทำให้ได้แบบนี้ผมรอเชียร์อยู่ ความคิดเห็นต่อมานะครับได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทาจิกิสถานทีมนี้เกือบจะตกรอบแรกแต่สามารถผ่านเข้ามาได้ คุณเก่งมากเก่งมากความคิดเห็นลำดับต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าปีนี้มามืดเยอะนะครับ ท่านผู้ชมนะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการ ชนะ UAE ของทาจิกิสถานสำหรับตัวผมแล้วนะครับนั่งดูตลอดเกมตอนแรกๆก็ไม่มั่นใจครับพอเล่นไปเล่นมา ผมคิดว่า ทาจิกิสถานสู้ได้แน่นอนขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมทางด้านช่องของเราสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ